สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวง 8989 นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ ดวงเรื่องของการเงินการงานและก็สุขภาพนะคะ จะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ มาดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูนะคะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ไว้เลยนะคะ a-m8989 นะคะ อ่ะมา ดวงเรื่องของการเงินนะคะ เรื่องของการเงิน มันเหมือนกับว่าณตอนนี้เนี่ย ชาวราศีเมถุนเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับวัด <coughs> ต้องขออภัยด้วย น่าจะเกี่ยวข้องกับเกี่ยวเรื่องของวัดการไปปฏิบัติธรรม หรือว่าอาจจะไปบวชหรือว่าอาจจะไปเยี่ยม ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้คุณน่าจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และก็ขออธิษฐานให้ตัวเองเนี่ยกลับมามีครอบครัวหรือมีการเงินนะคะ อันเนี้ยไพ่การเงินนะคะที่เคยอยู่ดีกินดีมีเงินใช้นะคะ แบบสบายๆเป็นเศรษฐี แต่ทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าณตอนนี้คุณน่าจะไปร้องขอหรืออธิษฐานขอหรือไปแก้บนอะไรบางอย่าง ไปถือศีลกินเจเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยอธิษฐานขอพรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับต้องใช้ความคิดเยอะในการตัดสินใจ คิดทบทวนนะคะอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวเรื่องของการเงินนะคะคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวเรื่องของความมั่นคง นั่นอาจจะเป็นการตัดสินว่าเฮ้ยฉันอยากจะบวชหรือว่าฉันอยากจะ มีลาภมียศชื่อเสียงในโลกภายนอกนะหรือว่าเอ๊ะฉันอยากจะหันหน้าเข้าหาวัดหรือว่าฉันไม่ไหวแล้วหรือว่าหยุดเพื่อที่จะศึกษาต่อเรียนต่อเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะจากครอบครัวนะคะหรือว่าเรียนรู้เพื่อที่จะให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ แต่ถามว่าดูจากพื้นฐานแล้ว ในครอบครัวของชาวราศีเมถุนก็น่าจะมีความมั่นคงพอสมควรไพ่ร้ายเนี่ยเขาเตือนว่าอาจจะต้องทำบุญมากขึ้น หรือว่าคุณกำลังหันมาศึกษาเรื่องของธรรมะมากขึ้นแต่มันไม่ได้มีอะไรที่มันมากมายแต่ขอให้แก้ไขโดยการศึกษาใช้สติแล้วก็ใช้ความนิ่งนะคะในการแก้ปัญหาเรื่องของการเงินมันไม่ได้มีอะไรร้ายแรงมากแต่เขาเรียกว่ามีเหมือนไม่มีหรือว่ามีก็ไม่ได้ใช้หรือมันเป็นเหตุอะไรบางอย่างนะคะก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวประกอบด้วยวันเดือนปีเกิด ส่วนในเรื่องของการเงินการงานค่ะการงานเนี่ยคุณมีความมั่นคงในการงานอยู่แล้วนะคะ และก็ แต่ทีนี้เนี่ยความมั่นคงตรงนั้นเนี่ยอยู่ๆมันกลับเป็นอุปสรรค หรือมันมีเป็นคู่ศัตรูเกี่ยวเรื่องของคนใจดีระหว่างผู้หญิงสองคน นะคะและทีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าคุณทั้งสองคนน่าจะเป็นกรรมวิบากกรรมเก่าเคยเป็นอริต่อกันมาหรือว่ามีอริในที่ทำงานอีกคนนึงมีความมั่นคงอีกคนเป็นคนสวยรวยเสน่ห์หรือว่าอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องคู่หรือแอบหึงแอบหวงกันหรือว่าแอบโกรธกันในที่ทำงานแต่ถามว่าในที่ทำงานมั่นคงดีไหมในที่ทำงานมั่นคงดีนะคะแล้วก็ในที่ทำงานเนี่ย คุณน่าจะไปเจอคนใจดีในที่ทำงานและทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้การทำงานเนี้ยมันมีความขัดแย้งแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นมันเป็นความที่ไม่เท่าเทียมกันนะคะหรือว่ารักลูกน้องไม่เท่ากันหรือว่าหัวหน้ารักเราไม่เท่ากันอะไรประมาณนั้นนะคะรักคนนี้มากกว่ารักคนนี้มากกว่านะคะแต่ว่าการงานมันดีแต่เพียงแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างในหน้าที่การงานเนี่ยที่ทำให้เสียใจนะคะประมาณนั้นอาจจะต้องมีคู่แข่งมีศัตรูนะคะต้องมีการแบบต้องใช้ความพยายามในการที่จะเอาชนะเรื่องของหน้าที่การงานนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะจะลิงก์ไปที่เรื่องของการที่คุณเข้าวัดอธิษฐาน คุณน่าจะมีเกณฑ์เรื่องของการเจ็บป่วย คิดมากนอนไม่หลับอุปสรรคเยอะอุปสรรคเยอะในที่นี้คืออาจจะเป็นในเรื่องของร่างกายที่คุณพยายามที่จะต่อสู้ถ้าหากว่ามันจะเป็นโรคต้องเป็นโรคเก่าๆโรคที่เคยเป็นแล้วแล้วรักษาไม่หายแล้วคุณแบบพยายามทำใจมันทำให้คุณเครียดรู้สึกนอนไม่หลับว่าเอ๊ะฉันจะต้องผ่าตัดแต่ว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาในสิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะคุณคิดว่าคุณจะเริ่มต้นสู้ใหม่แต่ว่าอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินโรคนั้นไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะคะแต่ว่าทำให้คุณรู้สึกเสียใจเศร้าแล้วก็มันเป็นโรคที่อาจจะรักษาไม่หายก็เป็นได้เพราะว่า9ดาบ2 4 6 8 9 9ดาบมันเป็นอุปสรรคที่มันเป็นจะต้องผ่าแล้วการผ่าหรือว่า หรือถ้าไม่ได้ผ่าเนี่ยแสดงว่าคุณทุกข์ใจแล้วก็เครียดเกี่ยวเรื่องของโรคนี้มากๆแล้วโรคนี้มันเป็นโรคที่รักษาไม่หายเพราะว่าโชคชะตาบังเกิดให้คุณจะต้องเจอโรคนี้คุณยังคงสู้ต่อ ยังคงอยากที่จะแบบเฮ้ยฉันมีความมั่นใจที่จะอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าอีกความรู้สึกหนึ่งก็มีความรู้สึกว่า มันหาทางแก้ไขไม่ได้แล้วหรอมันเป็นอุปสรรคกับชีวิตของคุณมากๆเลยนะคะมันเลยทำให้คุณเนี่ยย้อนกลับไปมีเงินก็ไม่ได้ใช้มีความมั่นคงไปก็เปล่าประโยชน์มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบอยากปลีกวิเวกอยากทบทวนอยากบวชพระอยากปฏิบัติธรรมนะคะนั่นแหละค่ะ มันเลยทำให้คุณ น่าจะดวงไม่ดีเรื่องของสุขภาพมากกว่านะคะเพราะว่าดูแล้วเรื่องการเงินน่าจะเป็นการคิดมาก มีเงินก็เหมือนไม่ได้ใช้เพราะว่ามันจะต้องมีเหตุอะไรประมาณนี้ เหมือนประมาณว่าคุณอาจจะคิดว่าสุดท้ายแล้วมีเงินแล้วไม่ได้ช่วยอะไรได้ <coughs> บทสรุปของทุกเรื่องเนี่ย คือคุณเบื่อหน่าย คุณคิดว่า จริงๆแล้วทุกๆอย่างมันไม่ได้มีความสุขจริงๆ คุณสัมผัสได้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงคุณอยากย้ายที่อยู่อยากเริ่มต้นใหม่อยากไปอยู่ที่ใหม่ๆคุณเบื่อเบื่อทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเบื่องานเบื่อสุขภาพเบื่อการเงินอยากเปลี่ยนอยากย้ายที่อยากไปอยู่ที่ใหม่ๆหรืออยากพยายามที่จะฟื้นฟูเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากเริ่มต้นใหม่ เนี่ยอยากจะไปอยู่ถ้าไม่งั้นก็คืออยากไปอยู่ต่างประเทศเลยหรือไม่งั้นก็ไปอยากไปอยู่สถานที่ใหม่ๆปีกวิเวกบ้านนอกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะชาวราศีเมถุน ไม่รู้ว่าดวงคุณเป็นยังไง หมอดูก็อ่านไปได้นะแบบนี้นะคะก็วันนี้นะคะก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็แล้วแต่กรรมและบุญของทุกคนนะคะที่มีแต่ว่าคือไกด์ไลน์เนี่ย หลักๆเลยคือเป็นแบบนี้นะคะก็วันนี้ต้องขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ